ครับสวัสดี FC ครับ นี่อีกคลิปหนึ่งนะครับ พามาดู MU57 กับงานดันดิน รถ10ล้อนะครับ อันนี้เป็น งานถมที่ แปลงอ้อยนะครับพื้นที่หน้าแปลงมันต่ำนะครับ ทางลูกค้าก็เลย เอา ดินมาถมเพื่อให้มันระดับสูงขึ้นนะครับ เพราะว่าดูแล้วน่าช่วงที่ฝนตกน้ำน่าจะขังนะครับ ผลผลิตอ้อยเลยไม่ดีนะครับ หรือว่าไม่แน่อาจจะถมสร้างบ้านหรือเปล่าไม่รู้นะครับ แต่ว่านี่ดินก็เนี่ย เทกองกระจายกันอยู่นะครับ ตอนนี้ก็ กำลังขับดันเกียร์กองดินออกอยู่นะครับ รถไถที่เห็นอยู่ก็เป็น MU5702 นะครับ ของคูโบต้านะครับ เป็นรุ่น 57 แรงนะครับ นี่ก็อยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ อำเภอด่านช้างนะครับตำบลหนองมะขโมนะครับ เลยผ่านมาเห็นลูกค้ากำลัง ดันดินนะครับ ก็เลยแวะนะครับ แวะถ่ายให้ดูนะครับ แทรกเตอร์ MU57 ก็เป็น แทรกเตอร์ขนาดกลางของคูโบต้าที่ผลิตและประกอบอยู่ในประเทศไทยนะครับ รุ่นนี้เป็น 57 แรงมีเทอร์โบนะครับ น้ำหนักตัวรถก็อยู่ที่2ตัน8คร่าวๆนะครับ แล้วก็มีเหล็กถ่วงหน้าหลังอีกประมาณ500โล นะครับ ใบดันอีกประมาณ500ก็รวมๆแล้วน้ำหนักก็น่าจะอยู่ประมาณสัก3ตัน8นะครับ อันนี้ผานที่ติดด้านหลังเป็นผาน3 24 นิ้วนะครับ เพราะว่าชาวไร่อ้อยนี่ต้องใช้ผาน3นะครับ ถึงจะไถลึกนะครับ ถึงจะปลูกอ้อยได้ดีนะครับ รุ่นนี้ก็เป็นรุ่นที่แถมเหล็กถ่วงหน้า กับเหล็กถ่วงหลังนะครับ standard นะครับ เหล็กถ่วงหน้าก็ทั้งชุดประมาณ300โล เหล็กถ่วงหน้าก็ มีด้านละ2ก้อนนะครับ ที่แถมมาให้นะครับ แต่ถ้าใครไม่ชอบรู้ว่าหนักก็ถอดออกได้นะครับ รถรุ่นนี้ก็เหมาะกับชาวไร่นะครับ ไร่อ้อยไร่มันงานดันดินนะครับ ที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับ ไม่ค่อยเหมาะกับงานนาน้ำเท่าไหร่นะครับ เพราะตัวรถมันหนักนะครับ แล้วก็ยางรถนั้นเป็นยางฟาร์ม ตอนนี้ control น่าจะ ลึก นะ ก็ดันดินนะครับ ถ้าเป็นที่ลองถามลูกค้ามาก็ชั่วโมงหนึ่งถ้ารถรุ่น57แรงนี่ก็อยู่มาสัก600นะครับ600 ถึง 700 บาทนะครับ แต่ทางจังหวัดสุพรรณเดี๋ยวต้องลองเช็คอีกทีว่าอยู่ประมาณกี่บาทนะครับ ส่วนดันดินตามรถบรรทุกนะครับ ก็ถ้าเป็นรถ10ล้อก็น่าจะประมาณรถละ100ได้นะครับ เพราะว่าดินรถบรรทุกกองรถ10ล้อกองใหญ่นะครับ อันนี้รถ MU57 คันนี้ก็ของพี่เขาก็เปลี่ยนท่อไอเสียไปแล้วนะครับ หลายคนก็บ่นว่ารถรุ่นนี้มันรถตัวใหญ่แต่แรงม้าน้อยนะครับ หลายคนก็นำไปใส่สปริงแต่งนะครับ สปริงซิ่งนะครับ เพื่อให้ปั๊มมัน ทำงานแรงขึ้นนะครับ เอาไปจูนปั๊มใหม่นะครับ ก็แนะนำให้ทำได้ตอนหลังจากรถที่หมดประกันไปแล้วนะครับหลบอยู่ในช่วงประกันก็อย่าไปทำนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าทำไปเดี๋ยว ระบบเครื่องยนต์หรือระบบปั๊มต่างๆมีปัญหาทางบริษัทเขาจะไม่รับผิดชอบจะไม่เคลมให้เนาะนะครับ นี่ก็พอดีผ่านมาก็เลยแวะถ่ายให้ดูนะครับ ช่วงนี้ก็อยู่กับ MU57 นะครับปล่อยหน่อยนะครับ รุ่นนี้ก็เป็นแทรกเตอร์ที่ ออกแบบมาไม่เหมือนกับรถแทรกเตอร์คูโบต้ารุ่นอื่นๆนะครับ ก็ตรงเรือนไมล์ก็จะสูงๆผิด หน่อยนะครับก็รุ่นนี้ก็คือหลักๆเขาประกอบส่ง อินเดียด้วยนะครับ เดี๋ยวถ่ายให้ดูเรื่อยๆนะครับ เพราะเดี๋ยวถ้าโทรศัพท์ร้อนมันจะตัดเนาะ ผมใช้โทรศัพท์ถ่าย ของผมก็ทำช่องขึ้นมาเล่นๆนะครับทำเพื่อความบันเทิงนะครับเพราะว่าชอบรถไถนะครับ ใช้เอาไว้ให้ศึกษา การทำงานของ รถไถนะครับ ในการทำเกษตรแบบต่างๆนะครับทั้งงานไร่งานนานะครับ ก็ถ้ามีโอกาสก็ถ่ายทุกยี่ห้อนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ช่วงนี้ก็ถ่ายคูโบต้าเยอะนะครับ รถรุ่นนี้ก็ ประกอบอยู่ที่ โรงงานชลบุรีนะครับ อมตะนครนะครับอะไหล่ก็ผลิตในบ้านเรานะครับอะไหล่มีครบทุกชิ้นนะครับ รถรุ่นนี้ก็ มีชุดลาก ข้างหลังที่ไม่เหมือนใครนะครับออกแบบมาเหมือนชุดลากของพวกรถบรรทุกนะครับเพราะว่า รองรับการลากจูงที่เยอะนะครับเนื่องจากทางประเทศอินเดียนั้นนิยมเอารถแทรกเตอร์รุ่นนี้ไป ลากสาลี่ลากจูงนะครับ ลากผลผลิตทางการเกษตรไปขายหรือว่าลากคนต่างๆนะครับ ก็ที่เช็คมาคนที่เล่นรถรุ่นนี้ก็ส่วนใหญ่เคย ใช้รุ่น L มาก่อนเนาะแล้วก็เป็นลูกค้าคูโบต้านะครับ พอผ่อนรุ่น L หมดก็เลยไปซื้อคันนี้มาต่อใช่ไหม ทางโชว์รูมเขาก็มีโปรโมชั่นสำหรับคนที่ใช้รถรุ่นเล็กของคูโบต้าอยู่นะครับบางคนก็ได้ฟรีดาวน์มานะครับ รับรถปีนี้ผ่อนปีหน้านะครับ โปรโมชั่นก็แล้วแต่ช่วงของที่ทางบริษัทคูโบต้าเขาจัดนะครับ ไม่เหมือนกันนะครับ อุปกรณ์2ชิ้น3ชิ้นก็ผ่อนอยู่ประมาณปีหนึ่งน่าจะอยู่ประมาณสัก180,000 บาทถึง 200,000 บาทนะครับ จำนวนปีก็แล้วแต่เลือกตกลงเอากับไฟแนนซ์ของคูโบต้าเขานะครับ ให้ถ่ายก็เลยถ่ายมาให้ดูนะครับ อากาศดีนะครับวันนี้ แดดยังไม่แรง อันนี้ก็เดี๋ยวคลิปที่2ก็ขอปิดคลิปไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับเพราะว่าใช้โทรศัพท์ถ่ายนะครับ